มาครับผมเกมสุดท้ายของสาย A ครับผมเกาะสวรรค์พร้อมแล้วไปบูย่ากันครับผมมั่วไปหมด เรายังวัยรุ่นอยู่นะ ตาโคไปแล้วครับผมตรงนี้เดมอนอาร์ครับเก็บ TLC มาได้เอาดิครับผมยังไงดีครับตรงนี้อาจเข้าไปแล้วเก็บ GR ก่อนเก็บเหรียญไปก่อนตรงนี้ยังไงโดดอัดเข้าไปครับเข้าห่วงไป95แล้วโดดสู้กันมาแล้วเก็บมาได้ครับตรงนี้จอดดาวลงไปครับตรงนี้เอาดิครับ GR เอาเลยครับดีกว่านี้ยังไงดีคนเดียวเราเรียบร้อยครับผมตรงนี้47โรนินมาลื้อไปได้ครับมือเอาดิครับผมอยู่ดีตรงนี้ยังไงดีเล็งหัวเข้าไปครับตรงนี้เอาโหเก็บ47โรนินมาได้47โรนินตรงนี้3 อีริมไปแล้วครับสำหรับดีว่าเอายังไงดีเข้ามาเจ้าเฟรมเจ้าเฟรมตรงนี้เจ้าเฟรมตรงนี้เจ้าเฟรมตรงนี้ดาวลงไปครับตรงนี้เอาดีครับเอาดีครับผมอัดเข้าไปตรงนี้ NJ ดาวไป3เราเรียบร้อยผมหมดไปอีก1ตีครับ TLC ตรงนี้กลับมาได้ครบตีครับผมฟาวินได้มา2แล้วเก็บเดมอนมาได้ครับเอาดีครับผมโซนิกคนละลีโอแล้วก็โซโลคนละหนึ่งอีริท็อปทีตรงนี้ค้ำให้อยู่ครับผมเอาดิครับผมพี่เบนซ์ตรงนี้วิกฤตแล้วพี่เบนซ์ยังไงท็อปทีโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้ดังไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าตรงนี้โดนอัดเข้ามาแล้วเก็บคืนมาได้ครับตรงนี้เอาดิครับไหลการเข้ามาไหลการโซนิกเก็บคืนมาได้หนึ่งสัตว์แหนเข้าไปแล้วเก็บมาได้2ครับตรงนี้เอาดิครับผมอยู่ดีดาวไปอีกหนึ่งดาวไปอีกหนึ่งครับอยู่ดีเอาดิครับผมตรงนี้เราลื้ออยู่17โรลินตรงนี้เหลือคนเดียวยังไงจะทนวงไหวหรือเปล่าเร็วๆชุบเร็วๆชุบเร็วๆชุบเร็วๆเอาเราเรียบร้อยเรียบร้อย47โรลินตรงนี้เรียบร้อยครับเอาดิครับแล้วตาต้นตรงนี้โดนอัดเข้ามาแล้วเก็บมาได้ครับเก็บไร้การกับ7 ED ไปแล้วแล้วสแนปเข้าไปสแนปเข้าไปแฟนหอมตรงนี้เพื่อนตรงนี้รายการโดดเข้ามายังไงพี่เก่งเอาแล้วครับแล้วเก็บ MK โมตี้ไปครับตายแล้วเอาดิครับผมตรงนี้แล้ว AK เก็บทีคมหน่อยคมหน่อยแล้วโดนไป74ครับตรงนี้ยังไงดีสับเข้าไปมาน้อยมาน้อยเลงมา เอาเลยครับ TLC ตรงนี้มาแล้วครับผมแล้ว RB ตรงนี้พี่ยาหยีแล้ว RB เสียมาน้อยไปครับตรงนี้จะชุบได้หรือเปล่า AK ตรงนี้เอาตรงนี้คูเปอร์ยังอยู่ครับผมแซมบ้าเอาดิครับเลงเข้าไปแล้ว DY ตรงนี้ตามเข้ามา DY ยังไง DY ตรงนี้อาจเข้ามาเอาเลยครับเราเก็บ RB ไปได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ DY ยังไงดี RB ตรงนี้เสียไปหนึ่งเสียไปหนึ่งเสียไปสองครับตรงนี้แล้วเหลือเจ้าวีกับเจ้าต้นยังไงดียังไงดีอาจเข้ามาครับตรงนี้เจ้าวีอาจเข้าไปตรงนี้เอาดีครับผมเจ้าต้นโดนแสดงเข้ามาเจ็บแล้วเจ้าต้นดาวลงไปครับตรงนี้แล้วเหลือเจ้าวีคนเดียวเอาดีครับผมยังไงดีเอาดีครับอาจเข้าไปอาจเข้าไปตรงนี้แล้วคนเดียวคนเดียวคนเดียวก็เรียบร้อยครับผมตรงนี้จบไปสำหรับ RB ครับตรงนี้ในการลื้อของ DY ยังไม่มีใครเหลือเต็มตี้นะเอาเลยครับผมตรงนี้เปิดเข้าไปแล้ว AK ตรงนี้ดาวลงไปหนึ่งครับ TLC ยังไงโดดเข้ามาตรงนี้ TLC จะไหวหรือเปล่าฟาวินโดดเข้ามาอาดเข้าไปอาดเข้าไปเอาแล้วโดดสวนกลับมาครับ TLC ตรงนี้เอาดิครับผมยังไงยังไง TLC คนเดียวแล้วดาวลงไปครับตรงนี้ใครมีเข็มใครมีเข็มเอาสิ TLC มีเข็มเฮ้ยมีเข็มเอาละเรียบร้อยครับผมจบไปครับตรงนี้ TLC จบไปอีกหนึ่งตีครับตรงนี้ DY 2 คนวียายี3 คนมาดูกันครับบูย่าจะอยู่ที่ใครตรงนี้ครับกับ7 คน7 คนสุดท้ายแล้ว DY ชุบกลับมาได้เฉยเลย4 คนครับครบตี้ ถ้าไม่มาเชียร์ก็อย่าพูดนะครับนะไปช่องอื่นนะครับนะ ถ้าไม่มาเชียร์ก็ไปช่องอื่นนะครับอย่าเที่ยวมาว่าคนอื่นเขานะ
Unstoppable!
ถ้าไม่มาเชียร์ก็ไปที่อื่นนะครับ เอาเลยครับ DY ตรงนี้เสียไปสอบชุบกลับมาไม่ได้เอาเลยครับมือขวายังไงครับตรงนี้แซมบ้าปาระเบิดเข้าไป ก็อย่าไปว่าเขาครับนะอย่าไปว่าใครนะครับ เอาเลยครับตรงนี้ DY คนเดียว DY คนเดียวยังไงดีจะชุบเพื่อนได้เปล่าเอาเลยครับผมพี่ยาหยียังไงครับตรงนี้เราเพื่อนชุบได้อยู่ DY ชุบได้อยู่ DY ชุบได้อยู่เอาดิครับตรงบูย่าจะอยู่กับใครพี่ยาหยี พี่ยาหยีกับ DY ตรงนี้ขอครับ4คนสุดท้าย2แคนสุดท้ายครับเรา DY กับพี่ยาหยี DY กับพี่ยาหยีจะเป็นใครตรงนี้ DY กับพี่ยาหยี DY กับพี่ยาหยีครับผมเอาดิครับพี่ยาหยีดาวลงไปแล้วแซมบ้าดาวลงไปครับตรงนี้ DY เอาดิครับโอกาสฟ้าบูย่ามาแล้วครับสำหรับ DY เอาดิครับมือขวาคนเดียวมือขวาคนเดียวมือขวาคนเดียวเราโดนแสดงเข้ามาใต้บอลทีนึงครับตรงนี้เอาดิครับผมยังไงดียังไงดีเอาดิครับเก็บ DY มาได้หนึ่งเหมือนกันตรงนี้เอาดิครับผม DY อัดเข้าไปยังไงดีเอาดิครับผมมือขวาตรงนี้เอาดิครับผมตรงนี้ 1-1 1-1แล้วครับตรงนี้
Quadra kill!
1-1 ยังไงยังไง ดูไงดีเอาเดี๋ยวอ่านครับเราเรียบร้อยครับผมจบไปสำหรับเกมสุดท้าย จบไปสำหรับเกมสุดท้ายของสาย A กันแล้วครับ ที่1นะครับเป็นยาหยีที่2 DY ที่3TLC นะครับที่4 AK ที่5ไร้กาดที่6 RB นะครับที่7 MK ที่8 47โดนินที่9 UD ที่10 NJ ที่17ที่11 DG และ12 GR